สวัสดีครับ
ต้นน้ำครับผม
ชื่อต้นกล้าครับ
ชื่อเพียวค่ะ
ชื่อเฟรมครับ
วันนี้พวกเราจะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับผม ก็ไปในนามของโครงการ Asian Thai Zero G สองพันยี่สิบสาม ครับผม
กุ้งนะคะ
เอมค่ะ
วันนี้นะคะที่แจ็คสันเนี่ย
เราก็จะมีโอกาสได้คุยกับคุณซาโตชิฟุรุคาวะนะคะ นักบินอวกาศจากประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้เขานำผลงานของเราเนี่ยไปทำการทดลองนั่นเองค่ะ
วันนี้ผมกำลังจะไปร่วมโครงการ Asian Thai Zero G ที่ JAXA ประเทศญี่ปุ่นครับ ก็ผมจะได้มีโอกาสไปศึกษากับนักบินอวกาศนะครับ การทดลองที่ผมเสนอไปที่จะนำขึ้นไปทดลองบนสถานีอวกาศนานาชาติจริงๆครับ
พวกเราก็ส่งผลงานเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ ซึ่งผลงานของพวกเราเนี่ยอยู่ใน category B ก็คือเป็น exercise นะคะ ชื่อว่า Starfish Exercise for Microgravity ค่ะ จะเป็นการออกกำลังกายท่าทางดาวทะเลในภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำค่ะ
ไอเดียการทดลองของผมมีชื่อว่า Water Sphere and Electrostatic Force นะครับก้อนน้ำเป็นทรงกลมในอวกาศ ซึ่งไม่มีแรงโน้มถ่วงมารวมกับแรงทางไฟฟ้านะครับ ที่เกิดจากเอาไม้บรรทัดมาถูกับผ้านะครับ ให้เกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้า ความเป็นแรงทางไฟฟ้าเนี่ยจะส่งผลกับก้อนน้ำในอวกาศอย่างไรบ้าง
การทดลองของเราเนี่ยคือ Stranger Things Two Ball on String นะครับผมถ้าสมมติเรามีเส้นเชือกอยู่หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีลูกบอลหนึ่งลูกเนี่ยแปะอยู่ด้านท้ายสุดของเส้นเชือกนะครับผม ก็มีลูกบอลอีกลูกหนึ่งแปะอยู่ตรงกลางครับผม จากนั้นเนี่ยให้เราจับเส้นเชือกเส้นเนี้ยแล้วก็หมุนลูกบอลนะครับผม ลูกบอลเนี่ยมันจะหมุนเป็นสองระนาบที่ต่างกันนะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็สงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติมันไม่มีแรงโน้มถ่วงล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ การเคลื่อนที่ของลูกบอลเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับผม
ที่ว่าแบบเป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆ ที่แบบอาหารของคนไทยเรานะครับ ได้รับมาตรฐานถึงระดับอวกาศกันเลย
ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเราก็เคยได้ยินอยู่แล้วว่าแบบจากครัวไทยสู่ครัวโลก แต่ว่ารอบนี้เรายกไปถึงระดับอวกาศกันเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยค่ะ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทาง ซี พี นะคะ ที่สนับสนุนความฝันของเด็กไทยได้แบบมีโอกาสไปเสนอโครงการระดับนานาชาติค่ะ
ก็ต้องขอบคุณ ซี พี มาก ๆ เลยนะคะ ที่มอบโอกาสดี ๆ แบบนี้ให้เราก็พวกเรานะคะ ทั้ง เจ็ด คนเลยสัญญาว่าเราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุด แล้วก็ enjoy กับทุก ๆ อย่างเลยค่ะ ที่เกิดขึ้นในทริปขอบคุณค่ะ
เด็กไทยเราเนี่ยมีศักยภาพแน่นอน ใครมีความฝันเนี่ยก็อยากให้ลงมือทำตามความฝันของตัวเองนะคะ เราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่ในครั้งแรกเนี่ย แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง สักวันหนึ่งเนี่ยความฝันหรือว่าความสำเร็จนั้นก็จะต้องเป็นของเราแน่นอนค่ะ
ตอนนี้นะครับเยาวชนตัวแทนประเทศไทยทั้ง เจ็ด คนก็พร้อมที่จะเดินทางไปองค์การสำรวจอวกาศประเทศญี่ปุ่นหรือว่า JAXA นะครับซึ่งเชื่อว่าเด็กๆจะได้รับประสบการณ์ที่ดี แล้วก็สามารถที่จะนำมาต่อยอดในการเรียน และก็ในการทำงานในชีวิตต่อไปในอนาคตได้ครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทาง ซี พี มาณโอกาสนี้นะครับที่ช่วยสานฝันให้เด็กๆทั้ง เจ็ด คนเนี่ยได้มีโอกาสได้ตามความฝันโครงงานวิทยาศาสตร์ของตัวเองไปชมการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์อวกาศที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่า JAXA ครับ
เด็กไทยจะไปอวกาศ เย้